อัสสลามุอะลัยกุม ชัยปีนะ ดื่มชากันไหมคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาชงชากันนะคะ บ้านนี้จะใช้ต้มน้ำร้อน แล้วก็ใส่ผงชาลงไปก่อนแบบนี้นะคะ รอให้ชาเดือด แล้วก็ค่อยเติมนมค่ะ พอชาเดือดแล้ว เราก็ใส่นมสดลงไปได้เลยค่ะ วันนี้ทำสำหรับดื่ม 4 คนนะคะ นี่ก็จะใส่นมไปเยอะหน่อย น้ำประมาณ 10-15% นอกนั้นนมล้วนๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมารอให้ชาเดือด แล้วก็รับประทานได้เลยค่ะ การคนชาเขาจะไม่คนแบบวนๆเหมือนบ้านเรานะคะ แต่เขาจะทำแบบนี้ เพื่อให้น้ำกับนมเข้ากัน แล้วมันก็จะเกิดหน้านมด้วย เนี้ยค่ะ คล้ายๆชาชักเนาะ แต่เหมือนชักตอนต้ม นี่ค่ะ บ้านนี้จะทานชาแบบไม่ใส่น้ำตาลนะคะ แต่ถ้าใครชอบดื่มแบบหวานหน่อยก็ใส่น้ำตาลลงไปได้ แล้วก็รอให้มันเดือด ก็รับประทานได้เลยค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปดื่มชาก่อนนะคะ บ๊ายบาย